ยังมันกันต่อเนื่องกับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่รับฟังรับชมเบนซ์เทพบอลอยู่นะตอนนี้ ก็ต้องบอกว่ายังดุเดือดเผ็ดมันกันอย่างต่อเนื่อง ในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง จะลงแข่งเสาร์อาทิตย์นี้ สิบ คู่เลยนะครับ ตามภาพที่เบนซ์ขึ้นให้ข้างบนเลย เริ่มต้นคู่แรกนะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นนกนางนวลไบรตันจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในนัดแรกนะครับ ทั้งไบรตันและก็แมนยูเก็บ สาม แต้มแรกในฤดูกาลมาครอบครอง แล้วมาดูกันว่านัดที่ สอง ฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยไปครอบครอง ขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตะพร้อมกันเลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า คู่ไล่ตั้งแต่ปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด นัดแรกนะครับคริสตัลพาเลซพ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา ส่วนทางเวสต์แฮมนัดแรกก็พ่ายให้กับแอสตันวิลล่ามา ส่วนคู่ต่อมาเจ้าสัวฟูแลมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่แต่หน้าเดิมอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ฟูแลมนะครับ นัดแรกก็พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา ส่วนทางเลสเตอร์ซิตี้ในมันเดย์ไนท์ที่ผ่านมา ยันเสมอกับท็อตแฮมฮอตสเปอร์มาได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วมาดูกันว่านัดนี้ฝ่ายใดจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปครอบครอง คู่ต่อมานะครับผมแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนน้องใหม่อย่างอิปสวิชทาวน์นัดแรกแมนเชสเตอร์ซิตี้บิ๊กแมตช์เลยคือการบุกไปชนะเชลซีถึงถิ่น สองประตูต่อศูนย์เก็บ สาม แต้มมาครอบครองได้ ส่วนน้องใหม่อย่างอีฟสวิตทาวน์นะครับผมพ่ายให้กับหงแดงลิเวอร์พูล สองประตูต่อศูนย์เหมือนกัน และคู่ต่อมานะครับเวลาเท่ากันเลย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น เสาแฮมตันน้องใหม่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วอีกหนึ่งคู่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ท็อปแฮมฮอตสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน ขยับมาอีกหนึ่งคู่เป็นรอบบอลดึกเลยแต่ก็ไม่ดึกเท่าไหร่นะครับเป็นคู่สุดท้ายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นั่นก็คือสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลน่าดูน่าเชียร์มากเพราะนัดแรกทั้งสองทีมเก็บสามแต้มมาครอบครองได้ นัดนี้มาดูกันว่า จะสิงห์หรือปืนจะเป็นฝ่ายคว้าชัย วันเสาร์เจ็ดคู่ วันอาทิตย์สามคู่ สามคู่แต่ก็น่าดูเหมือนเช่นกันนะครับ เริ่มต้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น มีทั้งหมดอยู่สองคู่ คู่แรกเลยครับ บอร์นมัธจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลแล้วอีกหนึ่งคู่ที่คิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์น ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ จะเป็นหมาป่าวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับผมนักเตะใหม่เชลซีอย่างเปโดเนโตภาพที่ขึ้นให้จะบุกไปเยือนถิ่นเก่าที่เพิ่งซื้อตัวมาในฤดูกาลนี้ฤดูกาลล่าสุดนะครับผมแล้วปิดท้ายคู่ที่สิบในรอบบอลดึกเลยในโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่สอง นะครับเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นหงแดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนี่คือสิบคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สองห้ามพลาดกันโดยเด็ดขาดยังดุเด็ดเผ็ดมันกันเหมือนเช่นเคยพี่ๆคิดว่าทีมใดจะคว้าชัยบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วฝากกดติดตามเบนซ์เทพบอลไปด้วยนะครับผมแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่